รู้ไหมครับว่าถ้าถ่านหินเกิดลุกไหม้ระหว่างขนส่งขึ้นมาเมื่อไหร่ มันจะดับยากแบบสุดๆเลยแหละเจ้าก้อนหินสีแดงฉานที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่ลาวานะครับ แต่มันคือถ่านหินที่กำลังร้อนจัดและนี่คือภาพเหตุการณ์ไฟไหม้ในเหมืองถ่านหินของจริงครับ แต่ทำไมถ่านหินใต้ดินถึงติดไฟได้เองล่ะ ทั้งที่เรารู้กันดีว่าถ่านหินมีจุดติดไฟที่สูงมาก และไม่ได้จะจุดติดกันง่ายๆ แต่ถ่านหินในวิดีโอนี้ไม่ได้โดนใครจุดไฟใส่นะครับ แต่มันติดไฟขึ้นมาเอง เพราะระหว่างการทำเหมืองออกซิเจนจากอากาศจะซึมเข้าไปทำปฏิกิริยากับสารระเหยในถ่านหิน จนเกิดความร้อนสะสมไปเรื่อยๆ และเมื่อความร้อนสูงถึงจุดหนึ่งบวกกับมีออกซิเจนที่เพียงพอถ่านหินก็จะลุกไหม้ขึ้นมาเองตามธรรมชาติครับ สิ่งที่น่าปวดหัวที่สุดคือถ่านหินมักจะเริ่มไหม้จากข้างในออกมาข้างนอกครับ การจะดับไฟแบบนี้ต้องใช้น้ำมหาศาล แต่การราดน้ำลงไปบนถ่านหินที่กำลังลุกโชนอาจทำให้เรื่องแย่ลงไปอีก เพราะความร้อนจะทำให้น้ำกลายเป็นก๊าซที่ไวไฟอย่างไฮโดรเจนและคาร์บอนมอนอกไซด์ซึ่งยิ่งไปเพิ่มพลังให้ไฟโหมกระหน่ำกว่าเดิม ดังนั้นเวลาถ่านหินไหม้เป็นวงกว้าง วิธีแรกที่เขาทำกันคือ ต้องรีบขนย้ายมันออกไปให้เร็วที่สุด แล้วมีวิธีป้องกันไม่ให้มันเกิดไฟไหม้ตั้งแต่ต้นไหมคำตอบคือมีครับ ระหว่างการขนส่งคนงานจะใช้การฉีดพ่นน้ำแรงดันใส่ถ่านหิน เพื่อช่วยลดอุณหภูมิและลดฝุ่นละออง ซึ่งวิธีนี้แหละครับที่จะช่วยลดความเสี่ยงในการลุกไหม้เองของถ่านหินได้นั่นเอง